งานบุญบั้งไฟต้องจุดบั้งไฟครับ ไม่มีบั้งไฟใหญ่ก็ มาให้น้ำแน่มาให้น้ำแน่ เราก็ใช้ บั้งไฟเล็กนี่แหละครับ นี่ก็คือ เถ้าแก่ที่ขายบั้งไฟให้นะครับผม เราก็จะจุดบั้งไฟนะครับ ไม่มีบั้งไฟใหญ่ก็ก็จะใช้บั้งไฟเล็กนี่แหละ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ยางโจอยู่ที่ งานบุญบั้งไฟนะครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาดูบรรยากาศงานบุญบั้งไฟประจำหมู่บ้านนะครับ ก็ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนะครับ แต่ว่าเป็นงานที่ต้องมีทุกปี เพราะว่าจุดบูชาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะครับ อ่าหมู่บ้านนี้ก็ไม่ใช่หมู่บ้านใครครับ หมู่บ้านยางโจเองนะครับ ป่ะเดี๋ยวยางโจพาชมบรรยากาศนะครับผม ไปกันเลย let's go สวัสดีครับ เป็นไงครับ วันนี้ สนุกไหมครับ สนุกไหม
ม่วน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 หลายม่วนหลาย
ไหน
ม่วนหลายครับ สวัสดีครับ ผมสร้างยอดครับ สร้างเฮ็ดบั้งไฟ ทุกอย่าง มื้อนี้ได้มาจุดบูชาให้ปู่เฮาครับเฮ็ดมาบูชา มื้อนี้มาจุดซอยเพิ่นเดี๋ยวก็ตอนเย็นเนี่ยก็สิไปหนองคาย ไปทางหนองคายบันเดือครับ ไปแข่ง
โอ้อันนี้สร้างยอดเพชรแข้งนั่นมันบ่ครับเนี่ยครับผม
แม่นครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นงานอดิเรก
ครับ
ครับปกติกับเฮาก็เป็นสร้างคือกันแม่นบ่ครับผมอ๋อแน่นอน
ครับ มื้อนี้ก็บุระ รอบแรงตอนแรงๆแดก็เจอกันทั้งหนองคายนะครับ บันเดือ
อันนี้มันเป็นประเพณีบ้านเฮามันบ่ที่ว่าฮอดบุญบั้งไฟนี่ต้องมาเฮ็ดบั้งไฟจุดบูชาปู่แม่นบ่ครับ
ครับ ครับ ประเพณีบ้านเฮาครับ ต้องมาเฮ็ดจุดซอยปูซอยหยังครับ
ปู่นี่คือปู่บึงชวนเนาะครับเนาะผมแม่นบ่ครับอ๋อครับผม
ครับ ครับ
ไปเฮาก็สิไปเบิ่งสร้างยอดขั้นตอนสร้างยอดเฮ็ดบั้งไฟครับผมบัดนี้นี่
ครับ ครับ
ไปกันเลย let's go
ไปครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม action สวัสดีครับผม
ครับผม
ตอนตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับตอนนี้ครับ
อ่าเฮ็ดหัวสตาร์ทครับ
กำลังเจ็ดจุดสตาร์ท
ฮะ
ตัวจุดสตาร์ท
แต่ก็
ของ
โอ
แต่พอแต่
บั้งไฟ
้
แม่เฮาแต่พอแต่แม่เฮาสร้าง สร้างวันนี้มีจุดสตาร์ทครับ
อ๋อก็คือแนวจุดสตาร์ทมันบ่เนี่ยครับ
ครับแล้วก็
ครับผม
นี่ได้ผ้าครับ
ชนวน
อ๋อชนวนชนวน อ๋อครับผม
ไม่เป็นชนวน วันนี้จุดสตาร์ทครับ
ครับผม
พัฒนาไปเยอะพัฒนาไปเยอะ
วันนี้ สวัสดีครับ
ครับผม
ขั้นตอนนี้นี่คือกำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่ครับผมก็เอิ้น
อันนี้ล่างหัวไฟครับ
ล่างหูบั้งไฟแม่นบ่ครับ อ๋อครับผม ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะเนาะ
ส่วนหัวไฟครับ
ขวนก็คือว่าจ่อให้มันเป็นหูแม่นบ่ครับผม
ครับเพราะว่าจ่อให้มันจ่อไม่ให้มันให้มันหูใหญ่พร้อมที่จุด
อ๋อครับผม
ถวาย
อ่า อันนี้นี่คือบั้งไฟถวายแม่นบ่ครับเนี่ยครับบูชาแม่นบ่ครับ อ๋อ ขั้นขั้นตอนที่เฮ็ดอยู่นี่เขาเอิ้นว่ากำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับ
ติดกาบครับติดกาบ
ฮะ
ติดกาบครับ
อ๋อครับผม
ใช้กาบเราก็จะล่างหูจุดนะครับ
อ๋อครับผม
โอ้มาเจ๋วดีแต่ว่าสัตว์ดีแต่ว่า
นี่คือขนาดท่อสองนิ้วแม่นบ่ครับ
ครับจะ ไปสนามครับ กำลังเตรียมตัวครับ พอสองนิ้วครับ
จะไปสนามแข่งกันบ่ครับเนี่ยครับผม
ครับ
ว้าว ช่างยอดจะเอาไปสนามแข่งนะครับตัวนี้ครับผม
ว่าสิบก็บังระเบิด
ใบไม้นี่คือหยังนี่ครับ
เอาเอาไว้มันมันลื่นได้แต่ว่าเอาเอาหัดไว้ว่าเพื่อจังหวะจังหวะของบั้งไฟเขาสิขึ้นจังหวะได้ได้
โอ้ยมันเลื่อนบ่ครับ อ๋อครับผม
ความความแน่นเขาต้องดึงเบื้องแล้วก็หมุนเบื้องความนั้น ถ้าหอยไว้เสื้อมันก็มาซักเสื้อสินะ
อ๋อ
ครับตกที่เงี้ยต้น
คือเอาเอามารัดให้มันได้ส่งได้รูปมัน
แม่นครับแม่น แต่คือย่านหัวกาดเท่าละย่านหัวกาดเท่าละ
วันนี้ สนุกไหม
ม่วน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 หลายม่วนหลาย
อันนี้คือต่อสายชนวนมันมันวัน
แม่นครับแม่นครับ
สายชนวนช็อตจากแบตเตอรี่เนาะมันบ่
แม่ครับแม่ครับ
บอกว่าน้ำบั้งไฟของค่ายมหาปราบ
โอ้ของค่ายมหาปราบ อันนี้คือบั้งไฟของค่ายมหาปราบนะครับผม
จุดบูชาปู
จุดบูชา จุดบูชาปูนบ่ครับ
แมนแมน
หลวงพี่โจเป็นโปรดิวเซอร์
เป็นเจ้าของบั้งไฟ
โอ้
ของค่าย
เป็นเจ้าของค่าย
ฮะ บั้งไฟบ่มันบ่เห็นหรอกมันบ่มีเรดาร์
ครับ ต่อไปยางโจก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปชมบรรยากาศงานหมอลำนะครับผม อยู่หน้าเวทีเลยนะครับ เดี๋ยว เอาไปกันเลยครับผมไปเลย let's go ครับตอนนี้ยางโจก็พาเพื่อนๆมาหน้าเวทีแล้วนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ครับผม ครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศงานบุญบั้งไฟนะครับ แต่ก่อนจะยิ่งใหญ่กว่านี้มาก เพราะว่ามีบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านนะครับ แต่ตอนเนี้ย ไม่สามารถมีบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านได้นะครับ ก็ ทางผู้ใหญ่เขาอนุญาตให้แค่ เปิด งานโดยการจุดบั้งไฟบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับ ก็ เราเลยจะเห็นบั้งไฟบั้งเล็ก ๆ กันนะครับ จริงๆอ่ะบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนก็ขนาดน่าจะใหญ่กว่านี้อีกนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็นี่คือบรรยากาศงานบุญบั้งไฟครับ ไม่ได้ไปที่ไหนไงครับ นี่คือหมู่บ้านของยางยางโจเองนะครับ ผมบ้านนาพู่นะครับ ครับผม ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปเล่นบุญบั้งไฟต่อก่อนไปแล้ว